ตื่นมาคุย
ขอพูดประเด็นนี้หน่อยนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโอ้โห สนามบินสุวรรณภูมิอะคึกคักมาก คือมีการแสดงโขนเนี่ยรอบสนามบินเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
คือแล้วก็มีเน็ตไอดอลชื่อดัง ชื่อว่าแฮปปี้พอลล่า
นี่เน็ตไอดอล
คือใช่
เน็ตหลุดแล้วค่ะตอนนี้นะคะ <laughs> คุณ
คือนางไปเล่น Facebook Live นะคะ แล้วก็มีเพจดังหลายเพจเนี่ยเอาไปแชร์ แต่ไม่ใช่ที่แค่สนามบินสุวรรณภูมิอย่างเดียวนะคะ โขนกลุ่มนี้ได้ไปรอบๆ กรุงเทพด้วย ซึ่งต้องบอกทุกคนว่าให้มาเที่ยวประเทศไทยกันเถอะ มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติชื่นชม แล้วก็มาดูกันเยอะมากเลย
ค่ะตรงกับแคมเปญการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
นะคะ
ที่มีน้องแจ๊สชวนชื่นบอกว่าเที่ยวไทย เที่ยวไทยสิ ยิ่งเที่ยวยิ่งได้ อีกทีนะคะ เที่ยวไหนเที่ยวไทยสิ ยิ่งเที่ยวยิ่งได้ค่ะ ใครที่อยากได้ทุนไปเที่ยวไทยเป็นล้านกติกาง่ายมากเลยก็ add friend ใน ไลน์ ก่อนนะคะ ที่ แอทไทยเที่ยวไทยค่ะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ฮีโร่ ดอท คอม นะคะ ลงทะเบียนกรอกชื่อที่อยู่ ถ่ายรูปใบเสร็จ หรือว่าส่งรูปภาพเช็คอิน แล้วก็กดส่งมานะคะ ร่วมสนุกกันได้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ฮีโร่ ดอท คอม นะคะ หรือว่าโทร หนึ่งหกเจ็ดสอง ค่ะ
ค่ะนะ ก็ถ้าฝรั่งเห็นชอบเลยอะ
ชอบชอบก็ครับ
เนอะแปลกเนอะ
หมายถึงว่าเห็นแคมเปญนี้หรือเห็นเน็ตไอดอลเมื่อกี้
<laughs> ทั้งสองทั้งสองอย่างเลย
เชิญเที่ยวเที่ยวทั่วไทยนะคะ
ค่ะ
ตื่นมาคุย